พอมันสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดมาก็เห็นเฮือนนางคำ มื้อนี้เฮาก็รับหน้าที่จากผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นซื้อไข่นำเฮา เอ้า ไฟบ่สอดหัวมึงติ อีนางมึงเหยียบเข้าไปเสย
เหยียบแง่ค่ะ ส่ง
ว่าอันฝากไข่ไปให้อะไรนะ ชื่ออะไรนะ พี่ลืมละ ลูกสองคนนะ เลี้ยงลูกสองคน นางคำครับ ก็ขอบคุณพี่พิมพ์มากๆ นะครับผม
หลายๆ เด้อค่ะ
เพิ่นสั่งมา เพิ่นฝากเงินมาแต่โดนแล้วแหละ เพิ่นซื้อเฮานะแผงละ 200 แต่กะยังเหลือแต่สาวเอื้อยบัดนี้
ยังสาวเอื้อยกับไข่
เฉพาะของพี่พิมพ์นั่นเหลือแต่มึงหั่นแหละ
ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะคุณแม่
ไป มาส่งเองเลย ขามึงเห็นยัง โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ กินนำ กูกินนำหน่อยเด้อ กินอะไรมันวะ
โยซื้อหลายลูกแท้
สิขึ้นอยู่บ่วะ มึงอยู่กับไผเดี๋ยวนี้
เออ ลงดู
บ่ เออ ลงมาพี้ก็ได้มา มันฮ้อนหั่นแหละ สิแกงหน่อไม้ ผู้ใดไปหาหน่อไม้นะ เออ โอ้ย เฮือนอีคำ บัดหลังนี่ เพราะว่าเซจัง มันบ่แม่นเซ มันสั่น นี่นะ เอา กูเปิดเน็ตไว้ติ อ่ะ สบายดีน้องคำ
สบายดี
นี่นะ ลูกผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อไข่ฝากมาให้ ซื้อไข่นำอ้ายนั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่เมตตา
ที่เมตตา
เอาออกจากถุงยางดูหนู เป็นอะไรคำ ซุมื้อนี้นะ เป็นอะไร
เป็นอะไร
ทางนั้นก็สิเป็นสินก็ตามพี่น้อง ธรรมศาสตร์
อยู่ไปนี่แหละ
ซุมื้อนี้นะ เฮ็ดหยัง
อยู่ไปนี่แหละ
โอ้ย นี่ตก
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีข้าวกินอยู่บ่
สิเบิดแล้ว บ่มี เราสิแตกจ้า
น้องมันก็เอาตัวแข็งมา มาปิด
นัวตัวอ่อน ตัวมันมีสี
มันสิแตกแล้วตัวโน่ บ่มี
เอาขึ้นไปเอง เอามานี่นะสิมาใส่ไข่อีกกูบ่มี หายากยากแต่ไข่ก็ได้ <laughs>
เฮามี
เออ
เฮามีอยู่แต่เก่า
หลายอยู่
มีอันหนึ่ง <laughs> มีส่วนหนึ่งตะกี้มีสองอะไรเขาซื้อมาจูดถิ่มมันเด้
โอ๊ย อืม บ่ต้องจูดเด้อบาดนี้นะเก็บไว้
เก็บเอาแต่ไข่ไก่บ่อันนี้นะ
บ่เอาไว้โลด กูเอาตัวนั้นฝาปิดนะ
<laughs>
ไข่นะ ไว้ทอดไว้ต้มให้ลูกกินก็กินนำกันหั้นแหละเอออีน้อยน้อยก็ใหญ่แล้วเนาะ
ไว้
โตโน่
บอกว่าตัวอยู่ตัวหยอง
โตโน่เลขสิออกหยัง
ไป นี่
หึอ้าวมันคือหน้าไข่แท้วะมันอ้วนบ่ อืม
ผู้หญิงหัวยองแล้วไปหาหน่อไม้มาเนาะน้ำโกหัว
เอามันขึ้นมันจะขึ้นเนาะ ข้าวกินก็สิเบิดแล้ว
ข้าวกินสิเบิดแล้ว
ซื้อใหม่ซะบ่
ฮะ แต่ซื้อ
เอออันนี้ซุยนะ
เดี๋ยวเราซื้อมา
อืมผู้ใหญ่ใจดีอั่น ให้สาวซุยเอามาให้พี่น้องเราลืม
เราซื้อมาให้
อืมๆๆ ตอนแรกว่าสิให้เขา เอามาโอ๊ยบ่คักใจก็เลยมาเอง พอดีว่างแหน่นะก็เลยมา เอาไข่มาให้ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ ซื้อก็ซื้อมาเองนะของอ้ายเลี้ยงไก่ตอนนี้นะ <coughs> ถามมึงก็ดีใจอยู่นี่ หึ
ดีใจ
ดีใจมึงบัดคิดลอยไปจั่งใดเดี๋ยวนี้นะเหรอ
<laughs>
อีตาหนาวมึงเอ๋ย
คิดซื่อๆบ่ได้ว่าเดี๋ยว
เบิ่งๆๆๆ
คิดซื่อๆแล้ว
ระวังมันแตกเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาน้องคำกับลูก คำ พ้ออีน้อยน้อยนี่บ่ได้อั่น บ่ได้เที่ยวมาทางพี้แหน่บ่
บ่ได้
บ่ได้เห็นหน้ากันเลยบ่
บ่เห็นแม้แต่เงาเลยฮอยตีนยังบ่เห็น
เออแถวบ้านก็บ่เห็นคือกันปกติหมอสิมาขายอิหยังให้ บ่เห็นแต่เหิงแล้ว
บ่อยู่ในนี้เด้
อ้าวหมอมาพี้แล้วบ่
เออบ่อยู่ในนี้
อืม โตโน่นั่งดีๆ
เกี่ยวหยา
นั่งลงดีๆอย่าฟ้าวเก็บ เดี๋ยวลุงสิเว้าหยังนี่ โอ้ย แม่ใหญ่ มันก็อยู่ดีมีแรงอีหลีใดอีน้อยน้อยก็ ก็ดีแล้วเป็นจั่งบุญของมัน ลูกเจ็บลูกไข้มาพอดีแล้วสิ ยุ่งยากอีเนาะคำ
อืม
เออหากบ่ได้กายมาบ่ได้เห็นวิญญาณเลยบ่
บ่ได้เห็น
กูเห็นมันล่าสุดแต่เหิงปานใดวะ มันมาขายหยังให้เกาะเอื้อย
ใครบ่กลัว
กะปูคายเออ
ประตูคาน
มันมาขายกะปูคายให้ ตั้งแต่พู้นแหละแต่ก็บ่เห็นเลย ปู่เดะบ่ได้มาใกล้บ่
บ่ปู่บ่ได้มา
บ่ได้เอาหลานไปหาปู่บ่
บ่ เร็วไปแล้ว ไปแต่เอื้อยกันอยู่ เจ๊เกาเหลาอยู่
พอสิได้มีหมู่เว้าแหน่เนาะ ไปแต่โตเพิ่นบ่คักอีเด้
เอื้อยเกาเหลาเพิ่นพาไป บ่มีเอื้อยเกาเหลาบ่กล้าไป
เป็นหยังจั่งบ่กล้า
บ่ได้ สินอนนี่ เอาหลานมาวนหยังเพิ่นว่า
อ้าว
เฮาก็บ่ไปบัดนี้
จบมึง
ลูกสูเบิ่งเองติ เอามาวนกู
อ้าว
กูสินอนเวียนเพิ่นว่าแบบนี้แหละ
ปู่น่ะ
<laughs> เฮาก็ไผสิกล้าไผสิกล้าไปเนาะ
ล่าสุด ขำอั่นจูดปู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยล่าสุดขำจูดปู่ตอนนี้
จูดได้ใช้เพิ่นว่าเอามาวนสินอนนอนหลวกนอนเวนเอามาวนได้ลูกชนเพิ่นว่าแบบนี้เฮาก็บ่กล้าเอาไปแล้ว
ส่วนมากน่ะเฮ็ดแนวใดให้ลูกกินน่ะ
ต้ม
มีแต่ต้มบ่
เออคันเฮา
ต้มแล้วก็ใส่น้ำปลา
ใส่แม็กกี้เฮาซื้อ
เออ ใส่น้ำ เออ ใส่แม็กกี้
แม็กกี้มา
ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านฝากเมตตาน้องคำกับลูกแหน่เนาะพี่น้อง อย่าฟ้าวถิ้มฟ้าวปะมัน มันสิบ่มีสิแดกแหละ ไปถิ้มไปปะมันก็แล้วแล้วเนาะคำ คันผู้ใหญ่ใจดีถิ้มปะนี่เนาะ
เอาถิ้มปลาก็แล้วแล้ว
บ่มีกินอีหลี
บ่มีกินแล้ว
ผัวก็บ่มี
ผัวบ่มี คนสิไปเฮ็ดภาษาก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แต่หนาวมึงเอ้ย
ผู้มีเนาะ
ก็หาผัวติแหละ
บ่ได้หาบ่ได้บ่อยากเอา
เขาเจ้าคือแนมวะ มาถ่ายคลิปอีคำนี่ เขาเจ้าคือแนม
ฮะ
บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้เคียงเอาไข่มาให้นางคำ
ของพระเอกมาเนาะคะแนน
<laughs> มาหยังสิว่าได้หั้นเนาะ
ฮะ
เขาเจ้าก็สิถามว่ามาหยัง เขาเจ้ามาเล่นอยู่บ่หรือว่ามึงไปเล่นอยู่
เอ้าเฮาบ่ได้เคยไปเล่น
ซุมื้อนี้มึงไปไสอยู่นี่นะ
เฮาไปไสเฮาอยู่ในเรือนนั่นแหละแล้วก็ลงห้วยหาหน่อไม้แล้วก็ขึ้นโคกหาขุดจิหลอ
เออ กูก็คิดอยู่ว่า เออ สิเจอ อ้าย คิดอยู่ว่าสิเจอมึงอยู่บ่มานี่
ขึ้นโคก
บางทีก็ย้านมาแล้วบ่เห็นมันพี่น้อง
เฮาบ่ได้ไปเล่นเขาหมด
<coughs> ชีวิตนางก็ใช้ชีวิตปกติก็ล่าสุดข้าวนางก็สิบ่มีกิน บ่มีกินก็มุดลงหนองน่ะที่กูบอกหั้นแหล้วนะกำ ลงไปมุดกินน้ำน่ะกับลูกน่ะ
หมดลงน้องอีกแล้ว
เออ มุดลงน้ำโลด
สิหมดแต่หยังเนาะอยากกินน้ำก็เป่งกินน้ำใดบ่ดีกว่าบ่สิหมดลงน้อง
ฮ้วยมันหิวข้าวเฮ้ย
<laughs> สิหมดลงน้อง
ประชดชีวิตพากันแล่นลงหนองโลดสามคนน่ะเนาะ อีน้อย มันชื่อหยังเกาะ
อาชา
เออ นัชชาเนาะ แล่นลงหนองเนาะเฮ้ย เนาะ เออ ลงไปมุดกินน้ำพู้น
ไปหมดกินน้ำ
<laughs> มันหัวเนาะ ลงไปมุดกินน้ำหนองพู้นเนาะ
ลงไปบ่
ซุบ่ได้มีต้อนมีหลี่ติคำ
บ่ได้ บ่มี
นาสูอยู่ในไสเกาะคำ เว้าอีหลี
เด้นี่ แต่นี่หาผู้เด้กกม่วงใหญ่บ่ เห็นบ่กกม่วงใหญ่ต่อแดนเขาเจ้า
นี่ กูก็บ่เคยถามจักเทื่อเนาะ อันนี้นาสูบ่นี่
เออ นาเฮานี่แหละ
แล้วไผเฮ็ดปีนี้นะ
ผู้เถียงเทิง ผู้ซื้อโกกคันได้เฮ็ด เขาโกกเฮ็ด
เขาสติมนะ จนฮอดกกม่วงใหญ่พู้น โอ้ย คันมีผู้พาเฮ็ดก็ไคแน่เนาะคำ พอสิบ่ได้อึดข้าวเลยเนาะ พอสิมีข้าวกิน พุ้นน่ะ ผู้บักหลายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สุดเร่งเลยแม่นบ่คำ
สุดเร่ง
เออ
ถ้ามันงามก็ได้อยู่ดอก 100 ถ้าบ่งามก็ 70-80
บ่า ว่างามอยู่ได้
ปีนี้จะว่าฮอด 100 บ่จัก เขาเฮ็ด มันเป็นนาเฮือ 2 ปีพุ้นเด้
แม่นๆ ปีนี้มาแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ กูสอดๆ กูเลยกู นี่นะต้นมะม่วงนะพี่น้องเห็นบ่
ต้นตาล
นั่นแหละ นั่นไงคือต้นมะม่วง เออ แล้วดินมึงเองบ่ละคำ อันนี้นะ หน้าทางลงไปนี่นะ
ดินเฮาเอง
มีดินแต่บ่มีทุนเฮ็ด ก็บ่มีผัวพาเฮ็ด
ดินพ่อเฮานี่แหละ ดินพ่อสวน
ฝั่งทางนั้นน่ะดินไผซะ
เด้ดินเอื้อย
แม่จุ่มบ่
นี่
แม่มิก
เอื้อย เอื้อยแม่จุ่ม
เออ แม่มิก ดินเขาเจ้าน่ะ แต่เฮือนเขาเจ้าผู้ออกมาพี้นะ ฮอดพี้
อ๋อ แต่คันพายนี่ขึ้นมานี่ของเรา
ปาดโต
คันพายใหญ่
อ่ะ ตู้ไผซะนะคำนะ
ตู้
ในคันพายนะ
ตู้ของแม่ใหญ่ แม่เอื้อยอาร์ต
เออ ลาวอยู่ในหั่นบ่
ลาวนอนในนั้น ลาวฮ้อนนอนในนั้น
ก็แม่นหั่นแหละ มันก็สบายเย็นแหละนั่นนะ ว่าอยู่ผู้ใดอยู่ในตู้นี่บักหลายๆ คนเห็นตอนเนาะ
ยามกลางเว็นแหละเขาเจ้าอยู่ในหั้น
โอ้ <laughs> ยั่วๆ อยู่
เขาไว้อาร์ต
ข้าวก็สิสุกละ แล้วเขาจ้างเกี่ยวข้าว มึงก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวคำเอ้ย
เกี่ยวนำลาวนี่แหละ
เออ นี่นาตัวเองนี่ ก็แม่นหั่นแหละ
แล้วก็สิเพิ่มมาอยู่ ลาวว่า
เกี่ยวเอาข้าวบ่หรือเกี่ยวเอาเงิน
เกี่ยวเอาข้าวตื่มตัวเฮาเว้ากับลาวนี่
เขาเจ้าให้เท่าใดนะ
เฮาแล้วเว้าเอง หกสอบแม่นบ่ได้เอาหลาย
<laughs> ก็แม่นหั้นแหละ ครับ ซุมื้อนี้เนาะ ปานว่าสิได้หลายนี่
น้ำมันมันก็แพง ปุ๋ยมันก็แพง เขาเจ้าบ่เฮ็ดก็พอดีคันนาสิหมุน เฮาเว้าเอาส่ำนี้
หกสอบ คัน 10 สอบก็จั่งว่ามีคนเฮ็ดอยู่จักคำ
บ่จัก
คือว่าแล้วเนาะ บางคนก็ได้ เขาเจ้าบ่อึดนา เขาเจ้าได้สิเฮ็ด เออ สรุปแล้วนะนามันเอง
แล้วดำก่อนหมู่ได้ในนาเฮานะ เขาเจ้าจูบน้ำหนองลงไปเลย ดำแล้วก่อนหมู่
ก็สิได้เกี่ยวก่อนหมู่นี่ล่ะ สุกเบิดแล้วนี่ ข้าวเฮาก็ส่ำนี่แหละ แม่นบ่เอื้อย
ทั้งวันให้ม่วงนะ เขาเกี่ยวสิแล้ว สองสี่ห้า
โอเค พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เฮาก็สิได้เมือก่อน โอ้ย อย่าไปเคาะ มันสิแตก ให้มันสุกซะก่อนจะเคาะ จากลาก็เพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณมากๆ นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณเป็นแม่คำ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดี
ช่องเฮามันสิบ่ค่อยเว้าปานใด คันช่องอีซุยกับช่องเจแสดงมันเว้าเป็นโพด แฮ่งดีช่องอันเอื้อยเกาเหลามัน เอื้อยเกาเหลามันก็สิมาแล้วบ่แม่นติ
บ่จัก เฮาบ่ได้เป็นเพื่อนกับเจ๊เกาเหลา
จัก กูก็บ่ฮู้ดอก มันบ่ได้โทรมาเทื่อ เมือก่อนเด้อคำ
เออ ขอบใจหลายๆ เด้อเด้อ
เดี๋ยวสิเมือเบิ่งไก่